สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ร้านลูกปัดนะคะ กาดหลวงเนาะ วันนี้จะมารีวิวหินเจียนะคะ ลูกค้า จะราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หินแบริลนะคะ สีมันจะคละกัน มีสีฟ้าชมพูเขียวเหลืองนะคะ เทอร์คอยส์สามมิลกลมเจีย อเมทิสสามมิล อันนี้เป็นลาพิสลาซูลี่สีน้ำเงินนะคะ หินสามมิลกลมเจีย อะความารีน green garnet นะคะ ตัวนี้เป็นเขียวขี้ม้าอ่อนๆ อันนี้คือหินอะพาไทต์นะคะ สีสวยมากนะคะ ลูกค้าตัวนี้ เพอริดอตนะคะ มันจะมีลายหินข้างในด้วยนะคะ ลูกค้า หินเฮมาไทต์นะสามมิล ถ้าเป็นนิลดำตัวนี้มันจะเล็กกว่าไซส์อื่นนะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูเนาะว่ามันเล็กกว่ายังไง ถ้าตัวอื่นทุกอย่างมันจะเป็นสามมิลเนาะ แต่มีแต่นิลดำตัวเดียวนะ นิลดำเป็นขนาดสองมิลนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันนะ อันนี้คือหินฮาวไลท์นะ เป็นหินเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เป็นคริสโซคอล่านะคะ ตัวนี้มันจะออกโทนเขียวๆ หิน blue agate นะคะ สีเม็ดก็จะประมาณสีใหม่เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันจะจืดๆหน่อยเนาะ อันนี้เป็นทับทิมนะคะ สีสวยมาก rose quartz ชมพูออกใสๆเนาะ glass topaz นะคะ ruby zoisite นะคะ สีเขียวตัวนี้ อันนี้เป็นหินโกเมนนะ อันนี้โกเมนกับทับทิมนะคะ นี่ความแตกต่าง หิน tiger eye อันนี้คือ moonstone นะคะ เรียกอีกอย่างก็มุกดาหารเนาะ มันเป็นขาวๆ ใสๆ ขุ่นๆ เนาะ หินยูนาไค หินสำหรับเสริมดวงในเรื่องการนำโชคนะคะ หินถูกหวย sardonyx นะคะ แร่ไพไลท์นี่ขายดีมากเลย ฮาวไลท์ เฮมาไทต์ ไพไลท์เนี่ย มันจะบำบัดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนาะ หินทัวมารีนนะคะ มันเป็นหินสำหรับบำบัดอารมณ์ ทำให้เราใจเย็น ไม่ขึ้นขึ้นลงลง เป็นหิน sunstone เนาะ มันเป็นสีแบบโอรสอะค่ะ โอรสอ่อนๆ หินอมาโซน อะมาโซไนท์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ให้ ฝากกดไลค์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ